สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ที่บริเวณอำเภอปราสาทนะครับ เรามาพบกับเต่าตัวใหญ่ตัวบิ๊กกันเลยนะครับ คือเต่าสะเร็นนั่นเอง ใครเคยมาขอเสียงหน่อยใต้คอมเมนต์มาเลยครับ ว่าใครเคยมาแล้วว่าเต่าสะเร็นเป็นทำไมถึงเรียกว่าเต่าสะเร็นนะครับ ตัวนี้เต่าสะเร็นนี้จะหันหน้าเข้าที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเต่านี้ก็จะเป็นศูนย์แสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าประจำท้องถิ่นของจังหวัดสุรินทร์นั่นเอง นะครับ ซึ่งบริเวณนี้เป็นจุดพักรถและก็สามารถเข้ามาที่เข้าห้องน้ำได้นะครับ ติดอยู่ที่ถนน 24 นั่นเองนะครับอำเภอปราสาทนะครับ เราเข้ามาแล้วเราก็เจอกับสถานที่ท่องเที่ยวก็คือ เต่าสะเร็นมีที่จอดรถมากมายนะครับ มีห้องน้ำห้องท่าให้เข้ามา รถทัวร์ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าพร้อมแล้ว เราเข้าไปดูข้างในกันเลย กันเลยครับ ครับเราเดินทางซุ้มเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเดินเข้าไปในบริเวณของ เต่าสะเร็นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ใช้สำหรับในการแสดงสินค้า นะครับ บริเวณทางเข้าก็มีจุด ซื้อของเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็เดินเข้ามาเป็น ซื้อของฝากนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารให้ทานข้าวพักทานข้าวได้นะครับ เราก็เดินเข้าไปยัง ดีทัชเชนคาเฟ่นะครับ คาเฟ่เต่านะครับ บริเวณภายในก็ เป็นจุดแสดงสินค้า แล้วก็ โอ้โถงสูงใหญ่มากครับ ด้านในนะครับ นี่ครับ เป็นจุดแสดงสินค้าและด้านตรงกลางก็มี บ่อน้ำนะครับ มีบ่อน้ำมีเต่าด้วยนะครับ ก็เป็นจุดให้ทุกๆท่านสามารถเข้ามาถ่ายรูป แล้วก็เยี่ยมชมได้ครับ พักทานข้าวเข้าห้องน้ำห้องท่าได้นะครับ และมีจุดให้บริการไหว้พระทำบุญนะครับ ตามวันเกิดของแต่ละคนนะครับ เราก็ มองดู 360 องศากันเลยนะครับ แล้วก็มีจุดชั้น 2 เป็นจุดที่ สักการะพระพุทธรูปต่างๆนะครับ เราเดินมาดูใกล้ๆครับ ตัวนี้คือเต่าสะเร็นนะครับ เป็นเต่าพันธุ์พื้นเมืองที่อยู่ในจังหวัด สุรินทร์นะครับ บริเวณตรงกลางของเต่าสะเร็นนะครับ จะมีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟจำนวน 2 บ่อครับ เป็นปลาคาร์ฟที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ ตัวใหญ่มากๆเลยครับ แล้วก็น้ำลึกประมาณ 2-3 เมตรนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำวนบริเวณด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ มีปลาคาร์ฟเยอะมากครับ แล้วก็มีหงส์ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้มีหงส์ให้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นบ่อเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นปลาฉลามหรือเปล่านะครับ นี่ครับ คล้ายกับปลาฉลามเลยนะครับ ตรงนี้ครับ เราไปดูต่ออีกครับต่อมาครับก็มีของเล่นให้เด็กๆครับเรียกตังค์จากเด็กๆได้ครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องหยิบตุ๊กตานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เครื่องเล่นนะครับหยอดเหรียญนะครับเครื่องเล่นหยอดเหรียญครับ ครับแล้วก็บริเวณที่บ่อปลาคราฟนะครับก็จะมีเต่าจมูกหมูนะครับถ้าเราดูใกล้ๆครับจมูกมันจะโผล่ออกมานะครับ เลยเรียกว่าเป็นจมูกหมูนะครับหรือเรียกว่าเต่าบินนั่นเองนะครับตัวนี้บินไม่ขึ้นแล้วครับ นี่ครับเต่าบินเต่าบิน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 นะครับจะไม่มีเล็บนะครับจะเป็นเหมือน ผังผืดนะครับไปหานิ้วต่างๆแล้วก็ทำให้เจ้าตัวนี้สามารถที่จะ ว่ายน้ำได้รวดเร็วครับ